ในคติในมุมมองของผมก็ ฟุตบอลสมัยนี้ครับพี่มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาทุกวัน เราต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดครับพี่
ครับ อืม
สิ่งสำคัญที่ผมว่านักฟุตบอลต้องมีก็คือมีความมีวินัยครับพี่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจครับผม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องมีคือทัศนคติที่ดีครับผมพี่
รายการพอดแคสต์ supersub ซีรีส์นะหมาล่าเนื้อบอลไทย EP ที่ 4 นะวันนี้ก็ยังอยู่กับผมตีบางพลีนะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะน้องยีนัสรี ดือเราะนะตัวรุก คนสำคัญของสงขลา FC เลยนะฮะตอนนี้น้องนัสรีก็อยู่ในสายกับเราแล้วอย่าให้เสียเวลานะไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญพิเศษของเรากันให้มากยิ่งขึ้นกันเลยครับสวัสดีครับน้องยีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับอ่ะ
ครับผม
อยากให้แนะนำตัวเองสักนิดนึงฮะก่อนอื่นเลยชื่อเสียงเรียงนามครับปัจจุบันอายุนามเท่าไหร่ครับ
ก็ ครับผม ตอนนี้ ผมนัสรี ดือเลาะครับผมอายุ24ครับผม
โอเคเป็นคน
ครับผม
จังหวัด อะไรเอ่ย
เป็นคนจังหวัดนราธิวาสครับผมอำเภอสุไหงโกลกครับ
โอเค อ่ะเด็กใต้คนนี้ฮะที่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ background ชีวิตฮะพื้นเพครอบครัวเป็นยังไงกันบ้างครับ
ก็ ตอนแรกๆเลยครับก็จุดเริ่มต้นของที่ชอบเล่นบอลก็ เพราะพี่ข้างบ้านเลยครับเขาเคยเป็นอดีตเยาวชนทีมชาติครับผมที่ผมหลงไหลที่ผมชอบเขานะครับที่ชอบดูเขาเล่นประมาณนี้ครับผม
อืม
ที่จุดประกายทำให้ผม ชอบเล่นฟุตบอลครับผมจากนั้นผมก็เล่นบอลมาเรื่อยๆเลยครับผม
อ่ะพี่อะไรครับคนนี้
ที่รุสดีอาเวเซเมครับผม
อืมอดีตนักบอลเก่าด้วยอ่ะ
ใช่ครับผม
ซึ่งเราก็เดินตามรอยเขามาเลยอ่ะ
ใช่ครับผม
แล้วยังไงต่อบ้างฮะจากนั้นไปฝึกฟุตบอลที่ไหนวิทยายุทธมันมาจากไหนบ้างฮะแล้วโอกาสกับฟุตบอลอาชีพมันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ก็ฟุตบอลอาชีพก็ จริงๆก็ ผม เรียนอยู่ที่ปีหนึ่งครับผมตอน ม.ธุรกิจบัณฑิตครับ
ครับ
ตอนปีหนึ่งมีเพื่อนสนิทที่ชวนไปคัดเป็นเพื่อนครับผมที่ลูกอีสาน
อืม
เขาก็ได้ชวนไป คัดเป็นเพื่อน ก็เลยคัดได้ประมาณ
ครับ
4-5 วันประมาณอาทิตย์หนึ่งครับพี่
อืม
ก็เขาสนใจก็เลย ได้เซ็นสัญญาฉบับแรกอาชีพของผมครับผม
อ๋อที่ลูกอีสาน
ก็ ใช่ครับผม
อืม
ครับ ตอนนั้นก็รู้สึก
อ่ะ
<laughs> ตื่นเต้นมากครับพี่รู้สึกดีใจบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นอาชีพแรกก็ อาชีพแรกที่ผมได้เซ็น สัญญาฉบับแรก บอกไม่ถูกผมเลยโทรหาที่บ้านเลยครับผมดีใจครับพี่
ครับ
<laughs> ดีใจมากก็เลยโทรหาครอบครัวเป็นสายแรกเลยที่ว่า
อืม
ติดแล้วนะเพราะว่า
อ่ะ
ไม่ต้องส่งตังมาเลยนะประมาณนี้ผมบอก
อืม
<laughs> ดีใจบอกไม่ถูก
ก็แสดงว่าถ้าฟังมาพื้นที่ก็คือเป็นเด็กใต้ที่เล่นฟุตบอลจากความชื่นชอบมาเรื่อยๆติดตัวโรงเรียนมาเรื่อยๆจนได้โอกาสมาเรียนต่อในกรุงเทพแล้วก็ลองมาคัดตัวฟุตบอลตามนี้เลย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครับผม
ตอนนั้นคือปีอะไรฮะที่เล่นลูกอีสานปีแรกสุด
รุ่น3ปีแรกก็เป็นปี2016ครับพี่
อืมอันนั้นคือประสบการณ์ครั้งแรกสุดเลยจากนั้นฮะ
ปี 2016ครับผม ครั้งแรกเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นต่อบ้างชีวิตมันเป็นไปอย่างที่หวังไหมฮะกับฟุตบอลอาชีพของเรา
นั้นก็ จากนั้น ได้มีรุ่นพี่ครับพี่จากลูกอีสานที่เล่นด้วยกันก็เชิญชวนไป โซนใต้ครับพี่มาอยู่กับพยุงพิฆาตตรัง FC ครับ
อ่า
ตอนนั้นคิดไปว่าจะลงใต้หรือเปล่าเพราะยังเรียนอยู่ตอนปีหนึ่งที่ม.ธุรกิจ
ครับ
ก็ตัดสินใจ drop เรียนก็ลงมาใต้ครับผม
อืม
ตอนนั้นก็ ลงมาใต้ก็มีโค้ชรอยเจอร์โมเรราครับผม ก็ลงไป30แมตช์ครับผมยิงไป10ประตู พาทีมจบอันดับ2โซนใต้ไปรอบแชมเปี้ยนลีก ตอนนั้นรอบแชมเปี้ยนลีกเจอโซนบอลเจออุดร
ครับ
เสมอ 3-3 ครับผมน่าเสมอ 3-3 แต่ว่าแพ้ลูกอาเวโกครับพี่
อืม นี่ก็คือต้องบอกว่าซีซั่น2017
ครับผม 2017ครับผม
อ่า ซึ่งก็เป็นปีแจ้งเกิดของ
แจ้งเกิด
น้องนัสรีเลยกับฟุตบอลอาชีพจริงๆต้องบอกอย่างนั้น
ครับผม
อ่า
ครับผม
นี่เท่ากับว่าเรามุ่งสู่เส้นทางฟุตบอลเต็มตัวก็คือตั้งแต่ปีของตรังแล้วก็คือทิ้งเรียนไว้ก่อนพักเรียนไว้ก่อนเพื่อเอาดีให้ได้
จากนั้น ใช่ ใช่ครับผม
อืม
ครับผม
จากนั้นฮะกับผลงานที่มันโดดเด่นฮะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
จากนั้นก็ ก็ได้มาย้ายมาเล่นT2กับทีมยักษ์ใหญ่อย่าง PTT ระยองครับผมได้เซ็นสัญญาไป2
อืม
ปีครับ
อืม
ครับ
นี่ถือว่าก้าวกระโดดเลยนะ
ก้าวกระโดดเลยพี่หรือว่า กระโดดมากเลยพี่ว่า ไปไวมากครับพี่
อืม กับประสบการณ์อาชีพแค่2 ปี2 ปีเท่านั้นเองแล้วก็ได้ไปT2เลย
T2คือว่าไปปีแรกไปที่ PTT ระยองไปปีแรกคือว่า ได้แชมป์เลยพี่เป็น
นะ
ชีวิต ค้าแข้งของผมเลยพี่เป็นแชมป์แรกเลยครับ
อืมซึ่งก็คือมีส่วนร่วมกับชุดของพลังเพลิงเนาะที่ขึ้นชั้นสู่
ใช่ครับผม
Thaileague ใช่ไหมในซีซั่น2018
ครับผม 2018ครับผม
อ่าโอเค
ได้แชมป์ครับผม
อ่าอาจจะมีส่วนร่วมในบทบาทสำรองซะเยอะสิถ้าอย่างนั้นก็
ใช่ครับ
แต่ก็โอเคแล้วนะ
เกี่ยวมากกว่าครับผม
อืม
ครับผม ครับ
แล้วจากนั้นล่ะกับ
ส่วน
โอกาสประสบความสำเร็จละเริ่มมีโทรฟี่บ้างละชีวิตมันไปเร็วมากยังไงต่อ
อ่า ครับผม ไปเลยนะครับ ก็จากนั้นก็ Thaileague ครับที่2019ได้สู่ Thaileague ก็ไม่ได้ลงเลยที่
อืม
นั่งยาวๆเลย <laughs> เพราะว่าเรียนรู้ด้วย
กำแพงมันยังสูงอยู่เนาะ
ใช่ครับผมยังผมว่าผมคิดในแง่บวกว่าเราต้องเรียนรู้อะไรเยอะครับพี่
อ่า อ่า ก็ไม่เป็นไรอายุก็ยังน้อยมากๆอืม
ครับผม ใช่ ใช่ครับผมถือว่าก้าวกระโดดมากเลยคือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วครับพี่ประมาณนี้ครับ
อ่า เท่ากับว่านี่เรากำลังเดินทางมาถึงซีซั่นที่ผ่านมาแล้วสิกับซีซั่น 2020 2021
ใช่ครับผม 2000ใช่พี่พอจากนั้น
แสดงว่าPTT น้องน้องยีก็อยู่จนตอนยุบทีมถูกไหม
จากนั้น ใช่ครับพี่ ยุบทีมพี่จากนั้นไม่มีทีมครับผมเลยกลับมาอยู่2020อยู่กับนราได้ประมาณ3
อืม
เดือนครับผมอยู่ 3-4 เดือนครับผมอยู่นราธิวาส
อืม
จากนั้นก็
ครับ
แต่ว่าอยู่นราธิวาสไม่ได้ลงนะพี่เพราะช่วงนั้นเป็นโควิดก็ระบาดนะครับพี่
อ่า
โควิดระบาดก็เลยไม่ได้เล่นต่อครับพี่
ครับ
จากนั้นก็มีทีมจากสงขลาได้ติดต่อมา ปีล่าสุดนะ
อ่า
ก็ติดต่อว่าผมได้ไปเลยครับ
โอเคก็คือในช่วงก่อนโควิดระลอกที่หนึ่งอยู่นารา
ครับผม
เล่นไปได้แป๊บเดียวก็หยุดลีกไปแล้วก็รวมลีกแล้วก็กลายเป็น
ใช่ครับผม ใช่ ครับผม
สงขลาที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วเราก็ตอบรับทันทีอ่ะ
ใช่ครับผม
ขวบปีที่ผ่านมาที่มันยาวมากๆเนาะหยุดหยุดเล่นเล่นกันไป จนพาสงขลาเป็นแชมป์โซนใต้ไปรอบแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยฮะประสบการณ์ที่นี่ครับเป็นที่น่าพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ระดับผมก็พอใจมากครับผมก็แต่ว่ายังไม่สุดครับผมยังพาทีมขึ้นชั้นไม่ได้แต่ว่าเราก็มีบทเรียนจาก ปีที่นี้ปีล่าสุดก็ทำให้ผม แข็งแกร่งกว่าเดิมในฤดูกาลหน้าครับผมพี่
อืม โอเค อ่ะแล้วคำถามที่สำคัญก็คือแฟนบอลเองก็อยากจะทราบฮะกับซีซั่น
ครับ
2021 ถึง 2022 ครับน้องยีฮะยังอยู่กับเงือกสมิหลาอยู่ไหมฮะยังอยู่ในแผนการทำทีมของเขาหรือเปล่าครับแล้วเป้าหมายของฤดูกาลที่มันกำลังจะเปิดฉากขึ้นอีกครั้งในช่วงปลายปีหน้ายังไงบ้างฮะมีเป้าหมายส่วนตัวยังไงบ้าง
ครับผม ก็ ผมยังอยู่อีกปีหนึ่งครับผมยังอยู่ฤดูกาลหนึ่งครับเพราะ สโมสรทางสโมสรมีเพราะสโมสรผมต้องขอบคุณทางสโมสรสงขลาที่มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับผมนะครับ
ครับ
ก็ เขามีนโยบายที่ชัดเจนครับต้องขึ้นชั้นT2ให้ได้ครับผม
อืม
ครับ
แล้วก็หวังที่จะเป็นส่วนร่วม
ครับ
กับโปรเจกต์ตรงนี้ให้ได้เนาะอ่ะ
ครับผม ใช่ครับพี่
ในฐานะ
ก็
เป็นสมาชิกที่ได้อยู่ต่อตรงนี้ฮะน้องยีอยากจะพูดอะไรฝากอะไรไปยังแฟนคลับของสงขลาไหมฮะอีกหนึ่งทีมยักษ์หลับที่รอวันที่จะก้าวไปสู่ลีกที่สูงขึ้นในเร็ววันนี้เนาะ
ก็ผมก็จะฝากว่าแฟนบอลทุกคน ตอนนี้ก็ระบาดก็ช่วยกันดูแลตัวเองครับผม
ครับ
ก็ พยายามติดตามในเพจนะครับสงขลา FC เรื่อยๆเลยครับครับผม
อืมโอเคก็เมื่อถึงเวลาเราก็จะกลับมาทำงานกันเนาะเพื่อที่จะพาสโมสร
ครับ ครับ
ไปสู่ลีกที่สูงกว่านี้ให้ได้อ่ะ
ครับ ครับผม
สุดท้ายครับอายุอาชีพการค้าแข้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้มากมายเนาะแต่ถือว่าเป็นนักเตะที่ก้าวไปไวเหมือนกันอาจจะประสบอุบัติเหตุที่ต้องกลับมา
ครับ ครับผม
สู้กันใหม่กลับมาพิสูจน์ตัวเองกันใหม่ในลีกล่างแต่วันนี้ฮะก็เชื่อว่านัสรีเติบโตขึ้นกับฐานะฟุตบอลอาชีพจริงๆเนาะตรงนี้ฮะชีวิตที่ผ่านมาฮะมันหล่อหลอมเราไปมากน้อยแค่ไหนแล้วน้องยี
ครับผม ครับ
มีคติประจำใจอะไรฮะที่อยากมาแชร์มาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆนักฟุตบอลครับ
ครับผม ในคติในมุมมองของผมก็ ฟุตบอลสมัยนี้ครับพี่มันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาทุกวัน เราต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดครับพี่
ครับ อืม
สิ่งสำคัญที่ผมว่านักฟุตบอลต้องมีก็คือมีความมีวินัยครับพี่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจครับผมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องมีคือทัศนคติที่ดีครับผมพี่
อ่า เมื่อเรามีความมุ่งมั่น
เนี่ย ใช่
ที่ดีทัศนคติที่ดีแล้วก็ไม่หยุดที่จะฝันแล้วก็พัฒนาตัวเองเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ความสำเร็จที่เรารออยู่มันก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเนี่ยอย่างแน่นอนละ
ครับผมพยายาม ครับพี่
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะน้องยีกับอายุที่ยังไม่ได้มากมายเลยนะกับนักฟุตบอลอาชีพครับ มีหลักหมุดในใจอะไรที่น้องอยากจะไปให้ถึงฮะ
ครับผม
Thaileague 2 Thaileague ก็เคยขึ้นไปสัมผัสมาบ้างแล้วปะปลายเนาะชีวิตนี้
ครับผม
กับฟุตบอลอาชีพยังต้องการอะไรบ้างฮะ
ก็อย่างแรกผมจะพาทีมสงขลาขึ้นชั้นให้ได้แล้วก็ผม จะไปลีกสูงสุด ที่เคยทำได้ทำให้ ได้อีกครั้งครับผม
อืมทำให้มันดีกว่าเดิมเนาะ
ไป T1 อีกครั้งครับผมดีกว่าเดิมครับผม
อ่า โอเคครับถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะกับเรื่องราวชีวิตลูกหนังนะของน้องยีนะนัสรี ดือเราะนะนักล่าฝันจากแดนใต้นะที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเรานะเชื่อว่าเรื่องราวของน้องเขานะจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองดีๆนะให้กับเพื่อนๆนักกีฬาในวงการฟุตบอลด้วยวันนี้ต้องขอบคุณน้องนัสรี ดือเราะที่มาพูดคุยกับเราในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับผม
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับ ครับผม
ครับ
ในส่วนของ
สวัสดี
EP ที่ 5 นะนักฟุตบอลท่านไหนจะมาคุยกับเรานะรอติดตามกันได้ที่เพจ Supersub Thailand นะและรายการพอดแคสต์ Supersub ซีรีส์หมาล่าเนื้อบอลไทยกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะเวลาหมดลงเพียงเท่านี้นะผมตีบางพลีรวมไปถึงนัสรี ดือเราะก็ต้องลาผู้ฟังไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ